เนี่ยคือพี่น้องนะครับ นี่คือเพิ่นบ่แม่นเฮ็ดตั้งแต่บั้งไฟเด้พี่น้องนะครับ เพิ่นมีธุรกิจนะครับ พวกเป็นรถดัมรถแมคโครพี่น้องนะครับ นี่นะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ บ่เคยเห็นบ่เคยมาเบิ่งนะครับ นี่คือนะครับแชมป์นะครับ แชมป์ 2 ปีซ้อนนะครับ ซึ่ง ส.แทรกเตอร์นี่เป็นบั้งไฟคุณภาพแฮงพี่น้องนะครับ ซึ่งถามหลายๆ FC หลายๆคนติดตามนะครับ อยากมาเบิ่งนะครับว่าค่ายของเพิ่นอยู่ไสนะครับ นี่ล่ะพี่น้องนะครับ ส.แทรกเตอร์นะครับ ขวัญใจคนจนเพิ่นว่านะครับ ซึ่งสองคันในพี่น้องนะครับ บ่ธรรมดานะครับ ถือว่าแชมป์นะครับ ในปี 59 กับปี 66 พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่พาน้องขึ้นไปเบิ่งพี่น้อง ตามมาพี่น้องนะครับ นี่คือบล็อกเพิ่นพี่น้องนะครับ ซึ่งมาตรฐานแฮงนะครับ ตามมาพี่น้อง นี่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดพวกบั้งไฟท่อนิ้วท่อ 3 นะครับ นี่เป็นบล็อกของเพิ่นนะครับ ซึ่งมาตรฐานพี่น้องนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับบ่เคยเฮ็ดจังซี่นะครับ เป็นหม่องไว้บล็อกนะครับ ของเพิ่นอัดเด้พี่น้องนะครับ ซึ่งเพิ่นอัดเพิ่นสิมีสองบล็อกเด้พี่น้อง นี่เพิ่นกำลังอัดอยู่นะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งวิวดีพี่น้องนะครับ อยู่หม่องท่งไฮ่ท่งนาพี่ละพี่น้องนะครับ นี่อุปกรณ์ของเพิ่นนะครับ สองบล็อกนะครับ ซึ่งเพิ่นว่างานปีนี้ 100 กว่า 100 กว่าบั้งนะครับ การันตีโดยรถวีโก้สองคันหมดเลยพี่น้อง นี่นะครับ บรรยากาศของเพิ่นอย่างดีเลยเด้พี่น้องนะครับ อยู่ข้างหมู่บ้านนะครับ อยู่ในท่งไฮ่ท่งนาพี่ละพี่น้องนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อุปกรณ์ของเพิ่นอย่างดีเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นสิมีรางอัดรางบล็อกของเพิ่นนี่บักอย่างดีเด้พี่น้องนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์เพิ่นนี่สุดยอดแฮงพี่น้องนะครับ นี่มีสองบล็อกนะครับ ซึ่งเพิ่นอัดผู้เดียวอยู่นี่นะครับ เพิ่นว่าเพิ่นอัดเต็มแล้วนะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่คือแชมป์ตัวจริงนะพี่น้อง หลายๆคน FC ถามหานะครับ ว่าเพิ่นอยู่ไสหม่องใดเป็นจั่งใด เพิ่นอยากไปเบิ่งหม่องที่อยู่ของเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องนะครับ ผมถ่ายจากมุมสูงเด้พี่น้องนะครับ บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดแต่บั้งไฟเด้พี่น้องนะครับ เพิ่นสิมีรถนะครับ รถดัมแมคโครนะครับ อุปกรณ์ของเพิ่นนะครับ ซึ่งหลังจากบั้งฟืนบั้งไฟแล้วเพิ่นก็ถมดินนะครับ ถมที่พี่น้อง นี่หม่องไว้หางไว้หยังเพิ่นพี่น้องนะครับ ในมือในเกียร์พี่น้องนะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ นี่คือค่าย ส.แทรกเตอร์พี่น้องนะครับ นี่เป็นค่ายระดับเบอร์ต้นๆนะครับ แชมป์ 2 ปีซ้อนพุ้นละพี่น้องนะครับ รถปิกอัพสองคันพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยเก็บถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ นี่คือ ส.แทรกเตอร์พี่น้องนะครับ นี่